น่าส่งต่อความสุขค่ะทั้งทีมผู้กำกับและนักแสดงนำ
ค่ะ
จากภาพยนตร์เรื่องพรจากฟ้าค่ะขอส่งต่อความสุขด้วยการให้ผู้พิการทางสายตาได้ชมภาพยนตร์แต่จะชมแบบไหนต้องบอกว่าเป็นชื่อโครงการว่าพรจากฟ้าฟังด้วยหูดูด้วยใจค่ะถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะคะที่เหล่าในคนในวงการบันเทิงค่ะได้สรรสร้างเพื่อสังคมสำหรับโครงการพรจากฟ้าฟังด้วยหูดูด้วยใจเขาจัดขึ้นเพื่อส่งต่อความสุขให้กับผู้พิการทางสายตานะคะได้รับอรรถรสในการชมภาพยนตร์น้ำดีพรจากฟ้าค่ะโดยการจัดทำแล้วก็ฉายภาพยนตร์ที่มีเสียงบรรยายภาพผ่านระบบ
อา อา อ๋อ
Dolby 5.1 Surround ค่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของเมืองไทยนะคะโดยทีมผู้กำกับทั้งคุณเก้งจีระต้นนิธิวัฒน์หมูชัยนพและก็2นักแสดงนำไม่ว่าจะเป็นซันนี่ สุวรรณเมธานนท์และหนูนาหนึ่งธิดาค่ะรวมไปถึงนักแสดงจากค่าย GDH นะคะไม่ว่าจะเป็นม้าจุฑาวุฒิเพชรเผ่าเพชรและอีกมากมายค่ะได้มาร่วมพูดคุยกันเป็นอาสาสมัครคอยช่วยเหลือดูแลผู้พิการทางสายตานั่นเองค่ะซึ่งบรรดานักแสดงก็บอกว่าดีใจมากที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในโครงการนี้นะคะถือว่าเป็นความตั้งใจของทุกคนเลยที่อยากจะส่งหนังดีๆให้แก่คนทุกเพศทุกวัยไม่เว้นแม้แต่ผู้พิการทางสายตาค่ะ
ก็เป็นความตั้งใจของพวกเราแหละครับอยากจะให้ภาพยนตร์พรจากฟ้าเนี่ยเข้าถึงคนดูให้มันมากที่สุด อย่างน้อยก็ ทุกเพศทุกวัยทุกคนจริงๆนะครับก็เลยทำเวอร์ชันนี้ออกมาด้วย
มันเหมือนเป็นการเปิดประสบการณ์อีกแบบหนึ่งเลยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วในบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ ทราบว่าบนจอทีวีเนี่ยนักแสดงกำลังทำอะไรกันอยู่จริงๆแต่อันนี้คือมันเหมือนมีการอ่าน stage direction อ่านบรรยายให้ฟังว่า กำลังทำอะไรอยู่เพื่อให้เขามีจินตนาการสามารถเข้าใจความรู้สึกของหนังเข้าใจตัวละครได้มากขึ้นค่ะ
มันก็เป็นแบบประสบการณ์ใหม่ๆที่เราไม่เคยสัมผัสว่าแบบคนที่เขาเป็นผู้พิการทางสายตาเนี่ยเขาจะรู้สึกไงถ้าเกิดได้เข้ามาในโรงอย่างน้อยเราก็แบบเหมือนได้พาเขามาทำสิ่งใหม่ๆที่เขาไม่เคยทำมาก่อนอะไรเงี้ยครับก็รู้สึก ดีใจแล้วก็อิ่มใจไปกับเขา
ไม่อยากพลาดรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเราแซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง
กด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่กดเลยกดเลย
แล้วคุณจะไม่พลาดรายการดีๆอีกต่อไป